สวัสดีครับผมพจน์ ท่าพระจันทร์นะครับวันนี้ จัดทำคลิปวิดีโอพิเศษนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับสมาชิกที่ติดตามพจน์ ท่าพระจันทร์ทุกท่านเลยซึ่งมีพระนะครับที่เรียกว่าเป็นพระชุดพิเศษนี่คือชุดนี้เลยนะครับชุดนี้ซึ่งจะเปิดโอกาสให้กับสมาชิกที่ติดตามผมเนี่ยได้มีโอกาสได้เช่านะครับได้จับจองเป็นเจ้าของใน ราคาที่พิเศษที่สุดหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับอันนี้จะเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับทุกท่านเลยทีเดียวพระชุดวัดใหม่ปากบางชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่เรียกว่า จากจากประวัติที่เราศึกษาเนี่ยเป็นประวัติที่ชัดเจนซึ่งอาจารย์ทรัพย์เนี่ยได้มีการสร้างขึ้นจริงนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดเลยเป็นพระชุดที่เรียกว่า มีจำนวนมากพอสมควรซึ่งสามารถที่จะ ให้สมาชิกได้มีโอกาสได้เช่ากันเป็นพระที่เอ่อไม่ได้ผ่านการใช้เลยซึ่งผมเนี่ย ได้มีการเช่าในช่วงก่อนๆมาเนี่ยเยอะพอสมควร เลยมีโอกาสที่จะแบ่งปันให้กับสมาชิกนะครับได้ได้มากพอสมควรที่จะได้เช่าบูชากันคอพระเนื้อผงห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าคุณสามารถที่จะไปเปรียบเทียบในการดูพระสมเด็จวัดระฆังสมเด็จวัดเกศชโยสมเด็จบางขุนพรหมสมเด็จอรหังวัดมหาธาตุวัดเฉลิมพระเกียรติหลวงปู่ภูวัดอินทร์หลวงปู่ปั้นวัดสะพานสูงนะหลวงปู่อ้นวัดบางจากพระชุดนี้เป็นพระที่เรียกว่า เนื้อหาโครงสร้าง เหมือนกันเราสามารถเอาไปดูเอาไปห้อยเปรียบเทียบพระได้เป็นเหมือนครูองค์หนึ่งอ่ะแล้วเราก็สามารถห้อยแทนพระสมเด็จได้เลยนะครับคุณจะไปยืนดูนั่งดู นอนดูคือดูแล้วคุณสบายใจมันเป็นการลงทุนที่คุณสามารถลงทุนได้แบบสบายกระเป๋าจริงๆอ่ะนะครับอันนี้คือแบบ ใครที่สนใจอยากจะเช่าอยากจะจับจองนะครับเปิดให้จองพระชุดนี้พูดง่ายเลยว่ามีจำนวนจำกัดแล้วก็หมดแล้วหมดเลยเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะ ย่อความทรงจำผมจะนำคลิปเก่าเนี่ยมาเอ่อให้ดูย้อนหลังกันนิดนึงว่าเราเปรียบเทียบรายละเอียดกันยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยพระวัดใหม่ปากบางเนี่ยเดี๋ยวเราเล่ากันให้ฟังก่อนนะก่อนที่จะซื้อเราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะทำไมพระชุดนี้ถึงราคาไม่สูงอ้างอิงถึงพระสมเด็จโตเราก็มาเทียบเปรียบเทียบเนื้อเปรียบเทียบพิมพ์เปรียบเทียบคาบกุเนื้อพระในตระกูลพระสมเด็จโตเนี่ยนะครับว่ามีการเชื่อมโยงแล้วก็มวลสารทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันไหมวัดใหม่ปากบางเนี่ยเขามีเยอะพิมพ์มากนะครับจำแนกพิมพ์ออกมาเยอะมากแต่วันนี้เราเอาโครงสร้างหลักในการดูพิมพ์พระส่วนหนึ่งแล้วก็เราดูเนื้อหาส่วนหนึ่งผมเองเนี่ยนำพระมาดูเยอะเลยนำบางขุนพรหมวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับเอาว่าพระหลักร้อยปีอัพอ่ะนะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบดูแล้ววัดใหม่ปากบางเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเราฟังมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอาจารย์ทรัพย์เป็นลูกศิษย์สมเด็จโต เราก็จะต้องนึกไปถึงเอ๊ะลูกศิษย์สมเด็จโตมีกี่องค์นะมีปู่อ้นมีหลวงพ่ออะไรต่างๆแล้วจริงไหมจะเช่าทีจำนวนเยอะๆผมก็ต้องหาค้นคว้าว่าเอ๊ะถ้าเป็นลูกศิษย์สมเด็จโตเนื้อหาจะต้องเหมือนกันเม็ดดำมีกรวดเห็นไหมครับมีเม็ดผงด้วยเม็ดดำก้านธูปเต็มเลยนี่คือพระแบบผิวฝุ่นๆเลยนะจริงไหมที่ท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์จริงไหมที่ว่าสมเด็จโตให้ผงท่านดูวัดใหม่ปากบางเนื้อแบบนี้ยังกับวัดระฆังตุ๊บตับเลยอ่ะบางคนบอกเฮ้ย เห็นเนื้อแล้วไม่เชื่อเลยนี่นี่คือเนื้อตระกูลพระสมเด็จเลยแล้วเนื้อเป็นอย่างนี้ทุกองค์หนึกแน่น แล้วเป็นนมด้วยสิ่งที่สำคัญในการดูพระคือคราบกรุเราดูเนื้อภายในแล้วเรามาดูคราบอันนี้คือคราบดินนี่คือคราบน้ำแข็งกรังเลยอิฐที่เป็นผงอ่ะในการก่อเจดีย์ต่างๆเห็นไหมครับมวลสารที่มันตกหล่นลงมาคราบน้ำคุมคุมคราบดิน กลายเป็นว่าคราบเหมือนสมเด็จบางขุนพรหมเลยดูการสอดคล้องในการสร้างพระเนี่ยถ้าเป็นลูกศิษย์อาจารย์เจดีย์กุวัดใหม่ปากบางเหมือนเจดีย์ที่วัดระฆังเลยอันนี้คือเหตุอ้างอิงในการลงทุนของผมองค์ต่อไป ผมจะเปรียบเทียบให้ดูถึงพระอายุมากๆพระวัดเฉลิมพระเกียรติคราบกุเหมือนกันเนื้อหาเหมือนกันมีกรวดทุกอย่างเหมือนกันหมด เห็นไหมครับ เหมือนกันไหม โอ้โห เหมือนกันไหมโอ้ อันนี้คือสมเด็จอรหังอันนี้คือวัดใหม่ปากบางเป็นพระชุดที่เรียกว่าเหมือนที่สุดแล้ว สมบูรณ์ที่สุดแล้วอันนี้คือวัดอะไรเนื้อหาเห็นไหมมีกรวดเม็ดดำนี่ดูเนื้อเห็นเนื้อไหมเห็นเนื้อไหมแตกต่างไหม วัดพับโอ้โหถูกต้องเลย นี่คือวัดใหม่ปากบางอันนี้คือวัดพลับ คุณดูพระองค์หนึ่งหลายแสนบาทกับพระองค์หนึ่งหลักพันสีที่บอกว่าเป็นนมข้นเนื้อหานี่ตุ๊บตับเลยอ่ะสมมุติกลับกันสมเด็จบางขุนพรหมหนึ่งองค์ผมพูดหลายครั้งแล้วว่าคุณไม่ต้องไปซื้อพระแพงๆดูอันนี้คือเนื้อบางขุนพรหมอันนี้คือเนื้อวัดใหม่ปากบางเป๊ะไหม คุณว่าเป๊ะแค่ไหนวันนี้เนี่ยจ่ายแพงก็ได้แต่เราเลือกมุมมองในการจ่ายประหยัดก็ได้นะครับพระบางองค์เนี่ยเราเห็นเลยจะมีเม็ดผงก้อนๆแบบนี้ เม็ดผงเนี่ยเป็นเม็ดที่สำคัญมากในการดูพระสมเด็จมีทุกองค์เห็นไหมครับถ้าไม่ได้ตระกูลพระ ชนิดเดียวกัน ไม่มีหรอกเหมือนกันขนาดนี้ ผมจะเปิดจองวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับตอน แปดโมงเช้านะครับหน้าเพจ Facebook พจน์ท่าพระจันทร์แล้วก็หน้าเพจ Facebook พจน์ท่าพระจันทร์ เอฟ ซี นะครับก็จะมีลิงก์นะครับกดลิงก์ในการสั่งซื้อได้นะครับจะมีรายละเอียดนะครับทั้งหมดเลยนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปเช่าซื้อได้ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อหนึ่งองค์นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ท่านจะ เช่าไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านรักเคารพหรือว่า ลูกหลานของท่านนะครับก็สามารถที่จะ เอ่อห้อยได้อย่างอุ่นใจแล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็สามารถที่จะส่องทำความรู้ให้กับตัวท่านเองนะครับในจากวันนี้แล้วก็ในวันต่อไปในอนาคตด้วยที่สำคัญที่สุดมูลค่าของพระยังคงอยู่นะครับจากการที่ผมได้ดูได้ตรวจเช็คพระทุกองค์ก่อนเช่าซื้อผ่านตาผมความละเอียดในการเช่าซื้อของผมเพราะฉะนั้นรายละเอียดที่ท่านเช่าจะเป็นรายละเอียดที่สำคัญในการเช่าซื้อท่านไม่เสียเงินเปล่าแน่นอนครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ตอน แปดโมงเช้าหน้า Facebook พจน์ท่าพระจันทร์นะครับแล้วก็พจน์ท่าพระจันทร์ เอฟ ซี สามารถที่จะคลิกเข้าไปเช่าซื้อได้ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อหนึ่งองค์นะครับนะครับก็ นะครับนะครับนะครับ